กิจสังคมรวมทั้งการเมืองตอนนี้ไม่มีเสถียรภาพ และการบริหารของโจไบเดนที่เป็นแบบนี้จะส่งผลทำให้การเลือกตั้งในปี 2024 ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ทำให้โจไบเดนยากที่จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่งอย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าไม่ต้องแปลกใจที่โจไบเดนต้องฉุน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงขั้นกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนฮะการต่างประเทศก็มีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับแต่ภาพรวม นะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกนั้นแน่นอนฮะมีความผูกพันทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมสำหรับประเทศไทยโดยตรง ราคาน้ำมันนะเริ่มต้นก็สตาร์ทแล้วฮะ ปรากฏว่าลง1ดอลลาร์สหรัฐในประเทศไทยอีกไม่นานราคาน้ำมันต้องลดลงฮะกังวลเศรษฐกิจของจีนหุ้นสหรัฐอเมริกาและก็ทองคำตอนนี้ก็ปิดลบ นะครับ ราคาน้ำมันขยับลงนะครับท่ามกลางการคาดการณ์เศรษฐกิจอ่อนแอในประเทศจีนนะครับชาติบริโภคพลังงานรายใหญ่ของโลกปัจจัยนี้ ประกอบกับนักลงทุนจับตาเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเข้าไปให้ข้อมูลกับสภาคองเกรส ฉุดให้ Wall Street นะครับและก็ทองคำปรากฏว่าตอนนี้ ตกลง นะครับในขณะที่สถานการณ์ในยูเครนตอนนี้ก็ส่อจะลุกลามรัสเซียก็กล้าว จะมีการเอาคืนสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ ที่ได้สนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนนะครับ ในการโจมตีไครเมีย รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะครับได้ออกมาให้ข้อมูลว่ายูเครนกำลังมีแผนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลกว่าเดิม ของสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรโจมตีไครเมียที่อยู่ภายใต้การยึดครองของมอสโกพร้อมเตือนว่ารัสเซียจะแก้แค้นหากว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง นะครับรัสเซียผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนเมื่อปี 2014 และมองว่ามันอยู่นอกเหนือเขต ขอบเขตของสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษด้านการทหาร ซึ่งมุ่งเน้นในภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนดินแดนที่กองกำลังยูเครนทำการโจมตีเพื่อทวงคืนนะครับแผ่นดินของประเทศ ในขณะที่ กลิ่นอายความตึงเครียดเกิดขึ้นฮะอาเซียนก็ซ้อมรบร่วมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับแต่ย้ายจากทะเลจีนใต้วันปักกิ่งนั้นโกรธ สมาคมประชาคม สมาคมประชาชาติแห่งอาเซียนนะฮะตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ตัดสินใจย้ายสถานที่ที่จะใช้สำหรับการซ้อมรบร่วมครั้งประวัติศาสตร์ ของกลุ่ม โดยจะถอยห่างจากน่านน้ำที่เป็นของพื้นที่พิพาทนะครับของจีนออกไปเล็กน้อย จากการเปิดเผยของกองทัพอินโดนีเซีย เบื้องต้นการซ้อมรบของอาเซียนจะมีกำหนดจัดขึ้นบริเวณทะเลนาทูนาเหนือนะครับทางส่วนหนึ่งของทะเลจีนใต้ ซึ่งอินโดนีเซียอ้างว่าเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะของพวกเขา แต่กองทัพของปักกิ่งทำการลาดตระเวนบริเวณดังกล่าวนั้นบ่อยครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้นะการเผชิญหน้ากับจาการ์ตาจีนขีดเส้นประ 9 เส้น แสดงพื้นที่ที่พวกเขาอ้างว่ามีสิทธิทางประวัติศาสตร์เหนือพื้นที่ดังกล่าว แต่ บรรดาประเทศเพื่อนบ้านได้ตอบโต้แย้งข้อกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ของตนเองเช่นกันนะนั่นหมายความว่าตอนนี้อาเซียนนะ ตรึงกำลังนะใช้อาวุธเป็นหลักในขณะที่สถานการณ์ตอนนี้ก็ส่อจะล้มเหลวฮะปรากฏว่านาโต้ยอมรับ แนวป้องกันนะครับของรัสเซียนั้นแข็งแกร่งปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนยังไร้ผล กองกำลังของ รัสเซีย ได้จัดแนวป้องกันเข้มแข็งนะฮะก่อนหน้าปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ของยูเครนจากการเปิดเผยของเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับพร้อมยอมรับด้วยว่าเวลานี้ยูเครนต้องเผชิญหน้ากับทหารของมอสโกที่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีทำให้ปฏิบัติการลุกคืบของยูเครนที่ถูกคาดหมายไว้สูงยังบรรลุ ผลลัพธ์ที่มีนัยยะสำคัญแต่ก็ยึดครองมาได้ 8 หมู่บ้านแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะเมืองใหญ่ๆได้วัยรุ่นเกาหลีอ้างหายใจไม่ออกพยายามเปิดประตูเครื่องบินกลางอากาศ ชายเกาหลีใต้วัย 19 ปีรายหนึ่งนะครับพยายามเปิดประตูเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนเครื่องบินโดยบ่นว่ารู้สึกแน่นหน้าอกหวิดเกิดโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายแต่ก็เคราะห์ดีนะฮะที่ลูกเรือ ได้เข้าไว้ทำการหยุดไว้ทันถ้อยแถลงของสายการบินเจจูแอร์ไลน์ระบุว่าผู้โดยสารรายหนึ่งนะครับซึ่งบินในเที่ยวดึกจากเมืองเชบูประเทศฟิลิปปินส์มุ่งหน้าสู่กรุงโซลเกาหลีใต้ มีพฤติกรรมแปลกๆนะครับหลังจากเครื่องบินบินขึ้นได้ประมาณ1ชั่วโมง ระหว่างนั้นเขาก็ย้ายไปนั่งแถวหลัง ด้านหน้าเครื่องซึ่งอยู่ติดกับทางออกทำให้พนักงานต้อนรับ ต้องคอยจับตาเป็นกรณีพิเศษ ไม่นานก็ลุกขึ้นไปประตูฉุกเฉินพยายามจะเปิดมันออกแต่บรรดาลูกเรือช่วยกันตะครุบ สกัดไว้ได้จากนั้นใช้เชือกมัดและควบคุมตัวไว้ตลอดการเดินทางที่เหลือ ของเที่ยวบินเจ้าที่สายการบิน เจจูแอร์ไลน์นะระบุแบบนั้นนะครับในขณะที่คาเธ่ย์แปซิฟิกมีการจัดการอบรมพนักงานใช้ภาษาจีนกลางนะครับเส้นปมลูกเรือเหยียดผู้โดยสาร พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ สายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกของฮ่องกงเตรียมจัดโครงการฝึกอบรมภาษาจีนกลางและความเข้าใจด้านวัฒนธรรมจีนให้แก่พนักงาน รวมถึงมีการเปิดรับสมัครพนักงานต้อนรับจากจีนแผ่นดินไหวจีนแผ่นดินใหญ่หลังจากที่เกิดกรณีอื้อฉาวลูกเรือ3คนเหยียดผู้โดยสารชาวจีนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ นะครับในขณะที่ผวาหนักเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าผู้นำรัฐบาลพลัดถิ่นของทิเบต ชี้จีนอาจจะโจมตีไต้หวันแล้วก็อินเดียนะครับหากเศรษฐกิจถดถอย กระทบการอยู่รอดของพรรคคอมมิวนิสต์ ผู้นำของรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบตได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อออสเตรเลีย ว่าเศรษฐกิจจีนยังมีแนวโน้มถดถอยลงอาจทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ตัดสินใจโจมตีไต้หวันหรือยกระดับการเผชิญหน้าทางทหารกับอินเดียและนี่คือพลวัตที่ควรต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เชอริงนะฮะระบุว่าปักกิ่งมีข้อพิพาทดินแดนกับอินเดียไต้หวันรวมถึงปัญหาทะเลจีนใต้ทว่าสิ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆคือเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งเวลานี้เข้าสู่ขาลงและมีคนหนุ่มสาวจีนว่างงานมากขึ้นเรื่อยๆสถานทูตจีนประจำกรุงแคนเบราเรียกร้องให้สมาคมผู้สื่อข่าว และนักหนังสือพิมพ์ยกเลิกนะครับ การปราศัยของเชอริง เวลานี้ยังไม่ออกมาความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับตำแหน่งรัฐบาลพลัดถิ่นของทิเบตถูกตั้งเมื่อปี 2012 หลังจากที่องค์ทาไลลามะผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดของชาวทิเบตตัดสินใจสละอำนาจทางการเมืองเพื่อเห็นแก่องค์กรซึ่งอาจจะมีอายุยืนยาวกว่าตัวท่านเองนะครับ รัฐบาลจีนกล่าวหาว่าลาไลลามะนะครับเป็นผู้ปลุกปั่นขบวนการแบ่งแยกดินแดนทิเบตและไม่ยอมรับสถานะของ CTA ซึ่งเป็นตัวแทนชาวทิเบตประมาณ 100,000 คนที่อาศัยกระจัดกระจายอยู่ใน 30 ประเทศทั่วโลกรวมถึงเนปาลแคนาดาและก็สหรัฐอเมริกา อีกประเด็นที่น่าสนใจฮะคู่แล้วไม่แคล้วกันฮะปรากฏว่าสามีภรรยากลับมาแต่งงานกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากหย่าขาดกันไป 21 ปี คู่รักมาเลเซียคู่หนึ่งฮะถ่านไฟเก่าคุกลับมาสร้างความสัมพันธ์และแต่งงานกันอีกรอบ หลังจากที่เขาและเธอหย่าขาดกันไปนานถึง 21 ปีนะครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซียนะครับในขณะที่เอายังไงแน่ฮะประธานาธิบดีโจไบเดน เรียกสีจิ้นผิงเป็นผู้นำเผด็จการหลังจากเพิ่งส่ง แอนโทนีเคมบริงนะฮะไปฟื้นความสัมพันธ์กับจีน นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาออกมาเรียกร้องประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับว่าเป็นผู้นำเผด็จการเพียงหนึ่งวันหลังจากที่ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แอนโทนีเคมบริงไปปฏิบัติหน้าที่เยือนปักกิ่ง เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่ย่ำแย่นะครับเป็นประวัติการณ์นะครับ ไบเดนยังอ้างว่าสีน่าอับอายไม่น้อยหลังจากที่บอลลูนสอดแนมของจีนลอยนอกเส้นทางจนเข้า น่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาถือเป็นการลื้อฝอยนะครับข้อพิพาทที่เคมบริงนะครับได้มีการ เจรจา ควรจะจบได้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นความขัดแย้งที่กำลังขยายตัวกว้างมากขึ้นกับสหรัฐอเมริกาและก็จีน ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ สิ่งที่เห็นชัดเจน นะครับคงหนีไม่พ้นการที่สหรัฐอเมริกา มีการส่งแอนโทนีเคมบริงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาทำการเจรจากับจีน หลังจากที่พยายามปิดล้อมกดดันเล่นงานนะครับยุแยงให้จีนกับไต้หวันรบกันในทุกวิถีทางนะครับเพื่อต้องการเร่งในการขายอาวุธในฝั่งของเอเชียมากขึ้นและต้องการสกัด ไม่ให้จีนไปเข้าร่วมกับทางฝั่งรัสเซีย ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะต้องการให้จีนนั้นยุติ นะฮะการใช้รวมกลุ่มของกลุ่มบิชที่จะมีการใช้เงินสกุลของตนเองในการค้าขายกัน เพื่อต้องการให้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐอเมริกายังคงครองโลกต่อไปแต่ปรากฏว่าการเจรจาระหว่างแอนโทนีเกมริงฮะและก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนไม่ประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งการไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นที่มาของประธานาธิบดีโจไบเดน นะแสดงความไม่พอใจกล่าวหาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าเป็นเผด็จการ ก่อนหน้านั้นโจไบเดนได้มามีการประชุมที่ญี่ปุ่นฮะในการประชุมกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหรือกลุ่ม G7 ซึ่งการประชุม กลุ่ม G7 ที่ประชุมของกลุ่ม G7 มีทั้งหมด 7 ประเทศตกลงกันว่า จะ ตกลงกันว่านะครับจะไม่ดำเนินการนะสนับสนุนจีนอีกต่อไปด้วยการจะลด <coughs> การพึ่งพาจีนให้มากขึ้นแต่ปรากฏว่า ประเทศต่างๆโดยส่วนใหญ่ <coughs> ประเทศต่างๆโดยส่วนใหญ่ฮะแม้กระทั่ง ประเทศที่เข้าร่วมใกล้ชิดกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด6ประเทศต่างยังคงพึ่งพาจีนเป็นสำคัญเหลือเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นฮะทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าโดดเดี่ยวกลุ่มบริกส์นะครับที่มีการตั้งขึ้นใหม่ซึ่งเริ่มต้นโดยจีนนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้าร่วมแล้วก็มีทางฝั่งรัสเซีย มีทางฝั่งของอินเดียมีแอฟริกาอียิปต์ไทยเข้าร่วมด้วยแล้วก็ประเทศต่างๆฮะปากีสถานก็เข้าร่วม ทำให้ตอนนี้ แม้กระทั่งฝรั่งเศสก็ขอเข้าร่วมด้วยนะฮะ ทำให้ตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังแตกฮะ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง โดยภาพรวมตอนนี้นะครับการเจรจาเมื่อไม่เป็นผลทำให้สหรัฐอเมริกา ที่บริหารโดยโจไบเดน จึงต้องฉุน เพราะตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองในสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเราคงหนีไม่พ้นการซ้อมรบ การซ้อมรบที่คราวนี้อินโดนีเซียนะฮะเป็นเจ้าภาพในการซ้อมรบของอาเซียน หลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปยุ นะครับให้ทางไต้หวัน ในการทำสงครามกับจีนและประกาศจะทำการปกป้องไต้หวันถ้ามีการบุกรุก จากจีนทันทีในขณะที่ไปยุกลุ่มต่างๆให้ลุกฮือขึ้นมานะครับคราวนี้ก็ไปยุกลุ่มทิเบตนะครับแน่นอนฮะต่อไปก็คงจะไปยุกลุ่มอุยกูร์เพื่อลุกฮือขึ้นมาในการแบ่งแยกจีน แต่การยุลักษณะดังกล่าวส่งผลทำให้นะครับ การขายอาวุธในเอเชียนะเพิ่มมากขึ้น นะครับประเทศต่างๆก็ตุนอาวุธกันมากขึ้นเพื่อจะรบกันเอง ในขณะที่อาเซียนก็ทำการซ้อมรบนะการซ้อมรบของอาเซียนก็เป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่นะครับดูท่าจะบานปลาย นะครับตอนนี้ นะทางอินโดนีเซียจะทำการซ้อมรบแต่จะไม่ให้ใกล้หมู่เกาะสแปรตลีย์ที่จีนทำการครอบครองอยู่ซึ่งศาลโลก นะฮะทำการตัดสินแบบ พื้นที่เนี้ย นะฮะแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ซึ่งจีนไปตั้ง ฐานทัพ นะฮะขึ้นมาเนี่ยเป็นของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตอนนี้อินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัด นะในเรื่องของการซ้อมรบของอาเซียนก็บอกจะไม่ใกล้บริเวณนั้นเพราะกลัวจีน จะเข้ามาทำการเล่นงาน นะครับแล้วก็จะเกิดการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาแคนาดาก็เอาเรือไป วิ่งเข้าไปในน่านน้ำ สากลที่ใกล้กับจีนในขณะที่จีนทำการซ้อมรบอยู่ ก็เกิดการกระทบกระทั่งนั่นทางน้ำนะทางอากาศสหรัฐอเมริกาก็ใช้สถานเดียวกันนะ ไปยั่วยุทางฝั่งจีนกดดันจีน ทำให้จีนเห็นท่าทีลักษณะดังกล่าวการเจรจาของแอนโทนีเคมบริงนะฮะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาและจีน จึงไม่ประสบความสำเร็จ นะครับสถานการณ์ตอนนี้ ถามว่าตึงเครียดไหมตึงเครียดสหรัฐอเมริกาเครียดมากเลยเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองตอนนี้ไม่มีเสถียรภาพและการบริหารของโจไบเดนที่เป็นแบบนี้จะส่งผลทำให้การเลือกตั้งในปี 2024 ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ทำให้โจไบเดนยากที่จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่งอย่างแน่นอนนั่นหมายความว่าไม่ต้องแปลกใจที่โจไบเดนต้องฉุน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงขั้นกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวง ราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.